สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเครื่องแรงขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV v6 top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โปรดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหราดูดีนั่งสบายขับง่ายขับคล่องมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สปอร์ตแล้วก็ดูดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ หรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะสำหรับ Nissan teana นะคะ ราคาเราก็ตั้งไม่แพงด้วยนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี memory สองจุดค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ปุ่มสตาร์ทนะคะ ลายไม้รอบคัน Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงนะคะ สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้เกินอยู่ที่เครดิตของคนซื้อด้วยนะคะ ได้ปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะ นี่ค่ะหรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะคันนี้ สภาพดีจริงๆค่ะ เครื่องยนต์ วี หก นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังคิ้วโครเมียมรอบคันค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ หรูหราสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า แอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ